หน้าฝนแบบนี้นะครับ มดแมลงศัตรูพืชจะระบาดมากมายเลยครับ และทำให้ต้นพืชเราเสียหาย ย่างเข้าหน้าฝนแล้วครับ บ้านใครฝนตกบ้างครับ มดแมลงศัตรูพืชส่วนมากจะระบาดตอนช่วงหน้าฝนเยอะนะครับ และทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำสูตรนี้เลยครับ สารจับใบช่วยในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ เราจะใช้ร่วมกับสารเคมี หรือจะใช้ร่วมกับสารชีวภาพก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าผมจะใช้อะไรทำสารจับใบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ตอนนี้ย่างเข้าหน้าฝนแล้ว บ้านใครฝนตกแล้วบ้างครับ มดแมลงศัตรูพืชทั้งหลายนะครับ ส่วนมากจะระบาดตอนช่วงหน้าฝนนี่เองครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำสารจับใบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช ตามมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ สารจับใบทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ เราสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยครับ โดยเฉพาะน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานทุกบ้านส่วนมากจะมีแน่นอนครับ และน้ำยาล้างจานตัวนี้นะครับทำสารจับใบชั้นเลิศเลยครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสารเคมี และสารชีวภาพ ในการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ และอีกตัวหนึ่งครับ คือตัวนี้เลยครับ น้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้ไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ แต่น้ำส้มควันไม้ก็เป็นสารจับใบชั้นดี เพราะว่าน้ำส้มควันไม้จะมีความเหนียวนั่นเองครับ เราจะใช้ร่วมกับสารเคมี หรือสารชีวภาพก็ได้นะครับ เราจะใส่น้ำยาล้างจานจำนวน 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตรนะครับ และถ้าเกิดว่าเราจะใช้เป็นน้ำส้มควันไม้ เราก็ใช้จำนวนเท่ากันนะครับ คือ 1 ช้อนโต๊ะใช้ร่วมกับสารเคมี หรือจะเป็นสารชีวภาพก็ได้นะครับ ต่อน้ำ 5 ลิตรเหมือนกันนะครับ โดยการทำแบบนี้กันเลยครับ ในการใช้สารจับใบร่วมกับสารเคมี หรือจะเป็นสารชีวภาพก็ได้นะครับ ในช่วงฤดูฝนนี้จำเป็นมากเลยครับ โดยการใช้ร่วมกับน้ำเปล่าอีกทีนึงครับ เมื่อเราผสมส่วนผสมลงไปรวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการคนกันก่อนนะครับ เมื่อเราคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรานำใส่ถังฉีดพ่นกันเลยครับ และนำไปฉีดพ่นที่ต้นพืช สารจับใบพวกนี้นะครับ จะไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ดีเลยครับ เพราะว่าสารจับใบ จะไปช่วยจับใบพืช และยืดระยะเวลาของน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช ให้อยู่ได้นานและหลายวันเลยครับ และคลิปนี้ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ เมื่อเรานำไปฉีดพ่นที่ต้นพืชแล้ว สารจับใบจะไปจับใบพืชอยู่ได้นาน และมดแมลงศัตรูพืช จะไม่มารบกวนต้นพืชเราอีกนานเลยครับ ในหน้าฝน และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม สารจับใบไปเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช โดยการใช้น้ำยาล้างจาน หรือจะเป็นน้ำส้มควันไม้ก็ได้นะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช แบบได้ผลดีเลยครับ